สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาววันพฤหัสแล้วนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบ กันยายนนี้นะคะ ขอก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลยที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามาด้วยขอขอบคุณมากๆนะคะ มาดูนะคะว่าความรักของชาววันพฤหัสค่ะ ชีวิตรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้มาดูกันนะ สิบวันค่ะ ระยะเวลาสั้นๆ เสียงอาจจะแหบบ้างขออภัยจริงๆนะคะเนี่ยขยับตัวแป๊บ อืม โอเคชาววันพฤหัสคะ เราคิดว่าความรักของคุณสิบวันนี้หรือก่อนหน้านี้คุณมีประเด็นมานะคะ มีประเด็นคือหนึ่งแหละความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนั้นอ่ะ มันมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องที่สร้างปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวฝ่ายคุณเองหรือเปล่าคะที่ว่ามีตัวจริงเสียงจริงนะคะ ตรงนี้ แล้วมันเกิดปัญหามีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากับคนนั้นของคุณนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือปัญหาตรงนี้มันมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เชื่อว่าชาววันพฤหัสตัวคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ อยากเป็นคนใหม่ แต่มันก็ไม่วายที่ว่าอารมณ์เดิมๆอะไรเดิมๆอ่ะ มันก็ยังวนเวียนกลับมาหาคุณนะคะ เนี่ยค่ะ คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะคะ ด้วยความที่คุณมีความมั่นคงแล้วมีมีความมุ่งมั่นแน่วแน่แล้วนะคะ ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่อารมณ์เดิมๆของคุณอ่ะ มันทำให้คุณคิดวกไปเวียนมาว่าคุณอยากคิดถึงเขาคนนั้น ทั้งทั้งที่ตัวคุณอ่ะ หนีจากปัญหาตรงนี้มาได้ เราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณอาจจะหนีปัญหาจากคนตรงนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไม่งั้นคุณไม่สามารถจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะเนี่ยที่มองเห็นนะคะ เป็นปัญหาที่อาจจะเป็นการจบปัญหาโดยที่คุณหนีปัญหาออกมาเองนะคะ ตรงนี้แล้วเรื่องราวประเด็นตรงนี้เลยก็คือคุณหนีออกมาแล้วเรื่องราวตรงนี้มันได้มาสักพักใหญ่ๆมากๆ กาลเวลามันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะแต่เราเชื่อเหลือเกินว่าคุณก็ยังมีใจฝักใฝ่ให้เขาคนนั้นของคุณ ยังคิดว่าเขาคนนั้นของคุณอ่ะคือคนที่พร้อมสำหรับคุณละ หรืออาจจะในใจอาจจะมีเขาเป็นหนึ่งเดียวในใจของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ในส่วนตรงนี้ แต่เรื่องประเด็นเลยทั้งหลายทั้งปวงคือหนึ่งแหละปัญหาของบุคคลอื่นเข้ามาแทรก สอง เรื่องการเงินที่เรามองเห็นนะคะ อาจจะเป็นเพราะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่าย support การเงินอยู่หรือเปล่า หรือมีปัญหาการถกเถียงกันเรื่องการเงินเกิดขึ้นกันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนคนนั้นของชาววันพฤหัสค่ะ ช่วงนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ หรือเขาเป็นยังไงบ้าง โชคชะตาของเขาเป็นยังไงบ้างมาดูกัน ตัวเขาย่อมรู้ชะตาตัวเองดีละค่ะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงไปละนะคะ แล้วต่อให้มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตาม คุณรู้ไหมว่าเขาเอาคุณมาเข้ามาหลอนในหัวสมองเขาแทบทุกวันนะคะ ปัญหามันเครียดอ่ะ มันมีแต่ความเครียดในสมองเขา แล้วเราเชื่อว่าความเครียดที่ในหัวสมองเขาอ่ะ มันมีฝ่ายเพราะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกจากชีวิตไป อาจจะเป็นฝ่ายชาววันพฤหัสเองก็ได้ที่เป็นฝ่ายหนีปัญหาไปนะคะโดยที่ไม่ยอมจะแก้ไขปัญหาเลยเลย ทั้งทั้งที่ตัวคุณกับตัวเขาเองอ่ะ ใช้ชีวิตรักร่วมกันมา พักใหญ่ๆแล้วด้วยนะคะ ชีวิตรักของคุณอ่ะมันดำเนินมาแบบไปในทิศทางที่ดีแล้วอ่ะ แต่มันต้องอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นมา เป็นการจบปัญหาแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกจากชีวิตกัน ตรงนี้ที่เกิดขึ้นที่มองเห็นเลยนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ว่ามันอาจจะผ่านมาสักระยะเวลาสักพักใหญ่ๆแล้วด้วยในบางคู่บางกรณีนะคะ แต่ถึงยังไงถึงงั้นเสียเราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าความผิดหวังความร้าวฉาน ความเสียอกเสียใจมันก็ยังคงอยู่ในหัวใจเขา ยังคงอยู่ในหัวสมองเขา ถึงแม้กาลเวลามันจะผ่านมานานขนาดไหน เขาก็ยังคงไม่ลืมความผิดหวังณตรงนี้ไปได้นะคะ มันเป็นอะไรที่เขามีความรักมอบมอบใจให้คุณจริงอะมอบใจมอบรักมอบกายให้คุณเลยค่ะ ที่จะคิดจริงจังกับคุณที่เขาอะ เป้าหมายเป้าหมายของเขาก็คือเขาจริงจังที่จะจริงจังจะลงหลักปักฐานกับคุณละ จะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณละ เพียงแต่มันเกิดมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นมา อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาที่ต้องยอมจบปัญหาตรงนี้ แล้วเดินออกจากปัญหาไป โดยที่ไม่ยอมเคลียร์ไม่ยอมหันกลับมาแม้แต่เงาเลยอะค่ะนะคะ ตัวเขาเองเราก็เชื่อเหลือเกินว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพราะเขาหรือเปล่าที่ว่าเคยง้อคุณมาแล้ว แต่มันไม่เป็นผลไง โดนคุณเทเข้าไปแบบแบบไม่ยอมหันหลังไม่มีเยื่อใยเลยอะค่ะนะคะ คุณมุ่งมั่นแน่วแน่ไปข้างหน้า คุณ move on นะคะ ตรงนี้นะ มันก็เลยก่อเกิดความผิดหวังในใจของเขาจนถึงทุกวันนี้ เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า มาดูว่าความในใจชาววันพฤหัสค่ะ จะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะ เรามองว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันแอบคิดไม่ซื่อต่อกันน่ะที่เดินออกจากชีวิตไปค่ะและพร้อมที่จะจบปัญหาไปอ่ะเนี่ยมันฟ้องขึ้นมาว่าคิดไม่ซื่อจริงๆมีคนอื่นเข้ามาแทรก เรื่องราวระหว่างคุณสองคนนะคะ มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันคุณกับเขามันหยุดนิ่งกันไงมันไปต่อไม่ได้เลยนะตรงนี้ที่เห็น คุณอาจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือคุณอาจจะไปมีรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นไปได้ชาววันพฤหัสนะ มีรักครั้งใหม่แล้วอะ มุ่งมั่นแน่วแน่มากที่จะ move on นะคะปัญหาตรงเนี้ยมันคืออุปสรรคคืออะไรทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงที่มันต้องจบกันมากับเขาคนนั้นของคุณนะคะบางคู่บางกรณีเนี่ยมันมีปัญหาปากเสียงก่อนจบด้วยนะก่อนเหินห่างแล้วเราก็เชื่อเหลือเกินว่า อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เคยง้อคุณแล้วนะคะประเด็นตรงนี้คืออาจจะสลับกันได้นะคะต้องบอกนิดหนึ่งอาจจะสลับกันได้ ดูคุณพร้อมพร้อมไปเต็มที่อะค่ะไม่คิดจะหันหลังกลับมาหาเขาแม้แต่เงาเลยอะนะไม่เคยหันมาดูเขาเลยด้วยซ้ำไปนะคะเนี่ย ไปจริงๆค่ะตัวคุณแต่ถึงไปยังไงก็ตามทีเถอะเราก็ยังเห็น เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันคืออดีตที่มันไม่สามารถมีต่อภาคสองกันมาได้มันจบสิ้นจริงๆความสัมพันธ์คุณกับเขาครั้งนี้นะคะแต่ถึงยังไงความสัมพันธ์คุณกับเขาครั้งนี้มันจบกันยังไงเรายังมองเห็นว่าภายในใจของคุณน่ะยังคงแอบคิดถึงเขาอยู่บ้างนะคะ คงคิดถึงเขาค่ะแต่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันไม่สามารถแก้ไขใดๆทั้งสิ้นแล้วการเวลามันผ่านมานานเกินไปละมันกะมันนานเกินไปที่จะกลับไปเริ่มต้นกันใหม่อีกรอบแล้วนะคะถ้าตรงนี้ของชาววันพฤหัสนะตัวคุณน่ะเป็นฝ่ายไปเองโดยไม่หันหลังหาเขาเลยอะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ทำคุณก็ได้ตรงนี้อาจเรื่องเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นิดนึงเท่านั้นเอง มาดูนะคะว่าเขาคนนั้นค่ะอยากจะสื่ออะไรให้คุณรับรู้บ้างคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบกันมาแบบ จบไม่สวยด้วยจบปากเสียงด้วยจบเพราะมีใครคนใดคนหนึ่งไปแอบบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาสองคน ตัวเขาตอนนี้เหรอคะเขาก็อยากจะบอกคุณมากเหลือเกินว่าเขาก็พยายามใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆให้ตัวเองมีชีวิตชีวาพยายามหลุดพ้นกับไอ้ห้วงสถานการณ์ที่มันมันเจ็บปวดไงนะคะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เคยผิดหวังเสียอกเสียใจมาก่อนนะคะเขาพยายามพ้นให้ได้อะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มันก็ยังต้องใช้ความอดทนไปสักเราเท่าที่เรามองน่าจะสักพักใหญ่เลยแหละหรือหรือเร็วๆนี้คงคงคงไม่ใช่แน่คงไม่ใช่หลุดพ้นแน่ๆเพียงแต่ภายนอกของเขาอ่ะมันดูเป็นคนมีสดใสเป็นคนมีความสุขเท่านั้นเองแต่ภายในใจเขาอ่ะ อย่างที่บอกว่า ภายในใจของเขาอะมีความหวังมากๆมีความหวังมากๆที่จะ พยายามที่จะลืมคุณแต่มันไม่ลืมไงคะพยายามที่จะลืมความเจ็บปวด ทำเท่าไหร่ก็ไม่ลืมความพยายามทุกวี่ทุกวันเพื่อจะให้ลืมแต่มันก็ยังมองไม่เห็นผลนะณหัวใจของเขาตอนนี้ที่เขาอยากจะบอกคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ประเด็นตรงนี้คือหนึ่งรักสามเศร้าเราสามคนสองปัญหาคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ความรักมันมีการเบื่อหน่ายเกิดขึ้นมามันไม่มีการพัฒนามันไม่มีการหวานแหววความสดชื่นความสวีทอะไรมันมองไม่เห็นก่อนที่จะเกิดตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วมันมีปัญหามีประเด็นเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็เลยต้องจบกันจริงๆแต่เขาก็ยังคงมอบความรักให้คุณจริงๆค่ะนะคะเขาอยากบอกคุณว่าเขาอย่างน้อยๆต่อให้ชีวิตตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ตามเขาพยายามปลงกับชีวิตปลงยอมรับกับสภาพแห่งโลกความเป็นจริง ก็ตามทีเถอะนะคะแต่เขายังไงหัวใจของเขาก็ยังมอบให้คุณนะคะยังมีความรักมอบให้คุณจริงๆยังไม่คิดไปไหนและยังคงคิดถึงคุณเรื่องราวเนี่ย ขึ้นมาสองรอบละว่าปัญหาของคุณกับเขามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่าย support กันอยู่นะคะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าคะที่จะก่อนหน้านี้มันเขา support คุณน่ะ นะคะแล้วปัญหามันก็เกิดมีปัญหาเรื่องเรื่องการเงินเกิดขึ้นมาเรื่องปากเสียงเกิดขึ้นมานะคะมันก็เลยเป็นประเด็นที่ต้องจบกันการจบกันน่ะ มันก็เกี่ยวเนื่องมาจาก มีใครไปบริหารเสน่ห์ด้วยไปอยู่กับคนอื่นด้วยไปแอบคุยกับคนอื่นด้วยนะที่นี้นะ ที่เห็นนะคะเดี๋ยวมาดูว่าแนวโน้มค่ะสิบวันนี้ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ส่วนมากระยะเวลาสั้นๆมันก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม มาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะชาววันพฤหัส ประเด็นของคุณคือสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันมันน่าจะผ่านมาสักพักแล้วอะนะคะ ผ่านมาสักพักแล้วค่ะจริงๆแล้วที่ว่าคุณก็ต้องยอมปล่อยเขาไปจริงๆค่ะทั้งๆที่คุณยังคงอะไรอาวรณ์เขาอะคุณยังเคยคิดจะจริงจังกับเขาเคยลงหลักปักฐานเคยคิดจะอยู่กินกับเขาเลยนะหรือบางคนอยู่กินกันมาแล้วด้วยซ้ำไปอะเอ่อความรักหรือว่าสถานะการครองคู่อะไรก็ตามเนี่ย เออมันเริ่มมั่นคงมาในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะแต่มันก็เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นขึ้นมาแล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยตัวคุณตอนนี้ทำได้แต่ปลงกับชีวิตต่อให้มีรักครั้งใหม่หรือมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้เรามั่นใจได้เลยว่าคุณไม่ได้สนใจใยดีหรอกนะคะชีวิตคุณมันยังคงจมปลักอยู่กับเช่นกันแหละเราก็คิดว่าคุณก็จมปลักอยู่กับอดีตที่ว่าคุณต้องเสียเข้าไปตรงนี้เกิดขึ้นมานะคะ แต่คุณก็ยังมองเห็นคุณค่าของชีวิตของตัวเองนะเริ่มมุ่งมั่นเริ่ม move on เริ่มมองเป้าหมายชีวิตวันข้างหน้าเพื่อมองเห็นคุณค่าของ หัวใจของคุณเท่านั้นเองที่เห็นนะ เนี่ยปัญหาคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนอะแล้วปัญหาตรงนั้นมันก็ยังคาราคาซังอยู่ที่ทำให้คุณต้องเสียเข้าไปอะนะคะ มันมีประเด็นของคนอื่นบุคคลที่สามทำให้คุณต้องยอมปล่อยเขาออกไปอะ แล้วมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นด้วยนะคะแต่ในหัวใจของคุณอย่างที่บอกว่าคุณก็ยังคงคงแอบเฝ้ารอคอยเขาแอบคิดถึงเขานะคะแอบเสียดายวันเวลาเก่าๆเท่านั้นเองค่ะอยู่ในห้วงการปลดปล่อยหัวใจเยียวยารักษาบาดแผลใจแต่เราดูว่าคุณก็ไม่น่าจะเท่าไหร่อ่ะไม่น่าจะรักษาบาดแผลใจสักเท่าไหร่เลยนะคะเพียงแต่ว่าเพราะว่าคุณมีทางเลือกนี่คุณมีทางเลือกใหม่ที่ชีวิตข้างหน้าอันสดใสนะคะคุณมีทาง move on เพราะตัวคุณเองหรือเปล่าที่เป็นฝ่ายเทเข้าไปแบบไม่มีเยื่อใยเลยไม่เคยหันหลังมามองเขาแม้แต่เงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะที่มองเห็นตั้งตั้งแต่แรกก็เลยมั่นใจว่าตัวคุณก็ไม่ต่อให้คุณทุกข์ระทมขนาดไหนต่อให้คุณเศร้าผิดหวังขนาดไหนคุณเริ่มคุณเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะเพราะเนี่ยคุณมีเป้าหมายที่ดีของคุณนะคะคุณมีอะไรที่ว่ายังมองเห็นค่าชีวิตของตัวเองณตอนนี้นะคะยังมองเห็นว่ายังมีอะไรน่าทำกว่าไปนั่งคิดถึงเขา เดี๋ยวมาดูนะว่าแนวโน้มของเขาสิบวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เช่นกันกับคุณ เราเชื่อว่าตอนนี้เขาก็ไม่คิดจะจะย้อนกลับมาแล้วอะ ต่อให้คุณกลับมาอันนี้คือต้องพูดไว้ก่อนว่าต่อให้คุณกลับมายังไงก็ตามเขาก็คงไม่คิดย้อนกลับมาจริงๆนะคะคือเขาก็มีเขาก็มีเป้าหมายชัดเจนในอนาคตเขาแล้วเขาพยายามอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นตอนนี้เขาอยู่ได้เขาอยากบอกคุณเหลือเกินว่า ต่อให้ไม่มีคุณในชีวิตเขาณปัจจุบันนี้เขาก็พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาพยายามใช้ชีวิตมุ่งมั่นกับ กับเรื่องราวสิ่งแวดล้อมของตัวเองกับชีวิตประจำวันของตัวเองกับการกินอยู่ของตัวเองตรงนี้เกิดขึ้นมานะคะแล้วเราก็คิดว่าเขากำลังมีความสุขกับงานกับของเขาจริงๆ เพียงแต่ว่า กว่าเขาจะ move ออกไปได้เนี่ยเราคิดว่าเขาใช้เวลาคิดเยอะมากเลยอะทบทวนกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับอดีตที่ผ่านมาที่เขาต้องโดนที่ อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าที่โดนกระทำมานะคะ เนี่ย เราเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ถ้าเขา move on ได้ เขาก็พยายามจะ move on เพื่อหาความสุขความสำเร็จให้กับตัวเองในวันข้างหน้าพร้อมที่จะอยู่ได้ด้วยได้ลำแข้งของตัวเองนะคะโดยที่ไม่ต้องมาอาศัยคุณโดยที่ไม่ต้องมีคุณณตรงนี้ที่เกิดขึ้นที่เรามองเห็นนะแต่ในใจของเขาอะต่อให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองยังไงอะเชื่อเถอะ ว่า ในใจลึกๆเราก็ยังเห็นมองเห็นว่าคุณคือความสุขของเขานะคะ มีเป้าหมายอนาคตชัดเจนแล้วอะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันอุปสรรคนานานับประการเพราะว่าเขาไม่คงคงไม่คิดจะย้อนกลับมาแน่ๆ เพราะมันมีเรื่องปัญหาที่ว่าคุณน่ะเป็นฝ่ายคุณอาจจะไปบริหารเสน่ห์หรือไปแอบทำอะไรที่ว่าคิดไม่ซื่อกับเขาหักหลังเขาทรยศเขาตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เขาพยายามยืนหยัดให้ได้ด้วยตัวเองเท่านั้นเองที่เขาอยากจะสื่อให้คุณรับรู้อนาคตของเขาเท่านั้นแหละที่เขามองไว้นะคะ มันเขาต้องยอมปล่อยคุณออกไปอ่ะ โดยทิ้งคุณแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรปล่อยคุณออกไป โดยที่ โดยที่ต้องกำกืนฝืนทนนะคะนะคะเครียดไหมมองว่าเครียดคิดมากไหมคิดมากแต่เขาต้องแค่ว่าเขาต้องอยู่ให้ได้เขารู้ชะตากรรมว่าไม่มีคุณแล้วเนี่ยคุณออกจากชีวิตเขาไปแล้วเนี่ยเขาต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเท่านั้นเองค่ะนะคะ ชาววันพฤหัสคนคนนั้นของคุณเขาก็คิดแบบนี้มันก็จริงๆแล้วมันก็แฟร์ๆกันนะตัวคุณก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเขาเพราะว่าตัวคุณเองตอนนี้คุณก็ move on ไปแล้วคุณก็ไม่คิดจะหันหลังมาหาเขาเช่นกันนะคะเพราะว่าปัญหาประเด็นเรื่องราวของคุณกับเขาอ่ะมันมีปัญหาของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลางแล้วก็เรื่องการการเงินเข้ามาด้วยนะคะมันก็เลยต้องจบไงพอจบแล้วมันก็น่าจะแฟร์สำหรับเขาบ้างที่ว่าเขาสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้บ้างนะคะ กับการที่เขาต้องจมปักผิดหวังมานานแสนนานแล้วอ่ะ อุปสรรคมันนานานับประการอะนะคะเนี่ย เรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันได้นะต้องบอกนิดนึงนะคะ อืม เราเชื่อเหลือเกินว่าชาววันพฤหัสบางทีคุณเดินออกไปไหนบางทีคุณทำอะไรเนี่ยคุณเห็นคนอื่นเขาก็ตุงกระหนุงกระหนิงจูจีกันเนี่ย เราเชื่อเหลือเกินว่าคุณต้องคิดถึงเขาแน่ๆนะคะ มันเป็นความคิดถึงที่ว่า ความรู้สึกอารมณ์เดิมๆของคุณความรู้สึกอะไรที่มันอาจจะอยู่ลึกๆในใจของคุณที่คุณยังยังมีเยื่อใยให้เขาแค่นั้นเองค่ะทุกสิ่งทุกอย่างการเวลามันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะคุณคงอยู่คงคุณคงใช้ชีวิตของคุณไปอ่ะคุณมีเป้าหมายของคุณคุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วเราก็คิดว่าตัวคุณก็ ไม่มีไม่มีความพร้อมที่จะหันหลังไปหาเขานะคะตรงนี้ที่มองเห็นเกิดขึ้นเรื่องเราอาจจะสลับเป็นฝ่ายเขาก็เป็นไปได้แต่เชื่อเถอะว่า ไม่มีใครยอมหันหลังออกไม่มีใครยอมเดินถอยหลังมาเจอกันเลยเนี่ยตอนตอนนี้ต่อให้คิดถึงกันปานปานใดก็ตามนะคะแล้วมันเป็นภาระมันเป็นเรื่องราวสถานะที่แบบว่ามันเหนื่อยกันมาก่อนแล้วว่าต่างคนต่างเหนื่อยต้องใช้คำว่าต่างคนต่างเหนื่อยตอนนี้เป็นอิสระเสรีต่อกันแล้วค่ะนะคะมูฟเป็นละจริงๆตัวคุณก็มูฟจริงๆมันเป็นบาดแผลลึกๆเจ็บกันทั้งคู่ค่ะเจ็บทั้งสองฝ่ายเนี่ยเจ็บทั้งคู่เดี้ยงทั้งคู่นะคะ แฟร์มาก ถ้าให้เราบอก คือคุณก็พยายาม move on ตัวเขาก็พยายาม move on เขาก็ไม่อยากจะจมปักไงเขาก็พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองไงถ้าไม่มีคุณนะคะไม่ใช่จะให้เป็นฝ่ายเขามาจมปักอย่างเดียวหรือฝ่ายคุณจมปักอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องราวประเด็นตรงนี้มันก็คือบทสรุปคือเจ็บทั้งคู่เจ็บสองฝ่ายนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความทรงจำเก่าๆที่มันยังแอบคิดถึงกันเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูนะว่า คนโสดบ้างดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูคนโสดนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนโสดบ้าง สิบวันนี้นะคะ คนโสดค่ะ รอคอยวันเวลาหลุดพ้นละมั้งเนี่ยคนโสด หืม คุณแอบรอใครคะ คุณรอคอยความหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะเจอคู่ที่ดีเหรอเนี่ยที่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะเนี่ย เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงต่อไปว่าใช่ไหม เจอคู่ที่ดีเจอคู่ครองที่ดีทั้งทั้งที่อดีตที่ผ่านมาคุณต้องยอมเสียอะไรไปบางอย่างคุณเสียแบบเจ็บปวดนะคะแล้วก็เราก็คิดว่าคุณน่ะ อืม พยายามรักษาบาดแผลจิตใจให้มันหลุดพ้นห้วงเวลาตรงนี้แล้วเราก็ยังมองเห็นว่าคุณพยายามอยากอยากหลบหนีปัญหาที่มันอยู่ภายในใจของคุณด้วยที่คุณรอคอยเวลาโอกาสปลดปล่อยความทุกข์ความโศกในหัวใจนะคะเรามองเห็นคุณอยากท่องเที่ยวด้วยอยากพักผ่อนจิตใจนะคะเนี่ยอยากเที่ยวเที่ยวนะคะอยากพักผ่อนพักผ่อนได้เลยในโลกแห่งความเป็นจริงหรือในอะไรแล้วก็ตามเนี่ยสิ่งที่คุณวาดหวังไว้อะ อะไรก็ตามทีมันได้ผ่านมาละนะคะมันได้ผ่านมาละมันได้เสียไปละนะคะลุกขึ้นสู้ค่ะชาววันพฤหัสนะคะ ตอนนี้เห็นว่าคุณพยายามขยันขันแข็งทำมาหากินมุมานะมากนะคะเพื่อที่จะกลบเกลื่อนไออารมณ์เศร้าหมองในหัวใจที่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เขาเดินออกจากชีวิตคุณแล้วคุณต้องต้องจำยอมจำยอมให้เขาไปเอาดื้อๆอย่างนั้นน่ะ รอคอยว่าสักวันฉันจะหลุดพ้นอะไรประมาณนี้นะคะชาววันพฤหัสเดี๋ยวดูซิว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณบ้างไหม หัวใจของคุณไม่ยอมไม่ยอมที่จะเปิดรับใครคนใหม่เลยอะค่ะยังไม่พร้อมด้วยนะคะความรักครั้งใหม่หรอ เรายังมองไม่เห็นเลยอะคุณ นะคะมองเห็นการปิดกั้นของหัวใจของคุณอะ ปัญหาของคุณก็คือ คุณจมปักอยู่ที่เดิมด้วยพยายามหลุดพ้นปัญหาตรงนี้ด้วยพยายามรักษาบาดแผลจิตใจของตัวเองด้วยแต่จะให้เปิดใจยอมรับใครใหม่ไหมเรายังมองไม่เห็นว่าคุณจะเปิดใจยอมรับใครใหม่นะคะคุณรอคอยแต่คนเก่ากลับมาดูสิ อยากมีความสุขเหมือนชาวบ้านเขานะแต่รอคอยคนเก่าแล้วมันจะเป็นผลไหมอะคะเนี่ยเพราะคนเก่าเขาไปแล้วอะค่ะไปแบบที่คุณแบบ ต่อให้คุณยื้อยุดฉุดกระชากเราก็คิดว่ายังไงก็ไม่กลับมาแล้วอะค่ะนะคะเนี่ย หลบหนีคุณไปด้วยไม่ใช่ไปแบบ ไปแบบคุณรับรู้ด้วยหนีเขาเรียกว่าหนีคุณไปจริงๆนะคะ คุณรอคอยแต่คนเก่ากลับมาจริงๆค่ะเพราะคุณไม่สามารถเปิดใจยอมรับใครใหม่ได้แล้วณปัจจุบันนี้นะที่มองเห็นนะ รอคอยคนเก่าด้วย แอบบางครั้งเรามองเห็นว่าชาววันพฤหัสคุณแอบไปดูเขาด้วยอ่ะ หรืออาจจะแอบรอคอยข่าวดีเขาทุกวี่ทุกวันนะคะหรือแม้แต่ไปส่องทำลายเขาหรือแม้แต่ไปดูรูปเก่าๆเรื่องราวระหว่างเขากับคุณความสุขหนหลังครั้งเก่าระหว่างเขากับคุณนะคะเพื่อที่ว่า เพื่อที่ว่า อะไรในใจเล็กๆคุณอาจจะมีความสุขแวบพอเห็นหน้าเขาไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะในใจของคุณไม่ลืมเขาจริงๆพยายามแล้วพยายามจริงๆค่ะคนใหม่คุณก็ไม่เอาด้วยบล็อกหมดทุกสถานการณ์นะคะคุณไปเจอความรักอะไรรู้ไหมความรักที่เขาเทคุณไปโดยที่เขาใจดำมากอะ ไม่มีเหลือเยื่อใยให้คุณเลยนะคะแต่ตอนนี้ที่มองเห็นใจดำขนาดไปแล้วไม่มีหันหลังกลับมาด้วยแล้วก็ไม่มีเยื่อใยให้คุณด้วยนะคะแล้วคุณก็ด้วยความแค้นเรามองเห็นว่าคุณแค้นไหมเราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณแค้นเราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณมีทิฐิด้วยคุณโกรธด้วยคุณอะไรอาวรณ์ด้วยแต่จะให้คุณง้อเราคิดว่าคุณไม่ง้อเพียงแต่คุณรอคอยเขาอยู่กับที่พื้นที่ของตัวเองนะคะ พื้นที่คุณตีกรอบพื้นที่ตัวเองด้วยที่มองเห็นรอคอยแต่เขาถ้าไม่รอคอยเขาก็ แอบไปดูรูปเขาประมาณนี้ ก็ดูหน่อยนะคะ เราเชื่อว่าเร็วๆนี้คุณจะมีเรื่องเดินทางไกลนะ อาจจะเป็นการเดินทางพักผ่อนก็ได้อาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ในเช้าวันพฤหัสนะคะช่วงสิบวันนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาของคุณ ถ้าคุณได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน เราเชื่อมั่นเหลือเกินว่า อะไรอะไรมันอาจจะเปลี่ยนแปลงในหัวใจของคุณไปได้บ้างนะคะเพราะคุณเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องเก่าๆของคุณกับเขามันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะคะแล้วก็ถ้ามีคนใหม่เข้ามาไหมเรามองว่า รักใหม่เข้ามาหรอ ไม่เห็นมีเลยอะมองไม่เห็นมีวี่แววเลยอะค่ะเปิดมาจนถึงตรงนี้แล้วอะมีแต่รอคอยแต่คนเดิมๆอะคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมอบหัวใจให้เขาไปและคุณได้เขากลับคืนมาแค่เศษเสี้ยวหัวใจเท่านั้นเองนะคะคุณรอคอยคนคนนี้อะ เอาเวลาไปทิ้งกับเขากี่ปีอะคะกี่เดือนลองคิดดูนะคะ คุณเอาโดนเขาขโมยเวลาไปอะค่ะ แล้วที่ถ้าคุณยังรอต่อไปก็เท่ากับว่าคุณยอมจำนนที่ให้จะให้เขาขโมยเวลาคุณอีกต่อไปขโมยหัวใจของคุณอีกต่อไปนะคะ ชีวิตคนเราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้านะ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้ค่ะ อนาคตที่ดีมันก็อาจจะมานะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากเดินทางพักผ่อนจิตใจ หรือผ่อนคลายสมองคุณผ่อนคลายความเครียดของคุณ เราก็เชื่อว่าอนาคตอะไรดีๆก็จะกลับเข้ามาหาคุณเองนะ แต่มันเป็นอะไรที่มันท้อแท้เหนื่อยหน่ายคิดถึงแต่ความหลังครั้งเก่าอยู่นั่นน่ะนะคะ มันก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะตอนนี้ณเสี้ยวเศษสิบวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เห็นแต่ว่าคุณอยากเดินทางพักผ่อนสมอง ปลดปล่อยอารมณ์ ปลดปล่อยความรู้สึกที่คิดถึงแต่เขา มันก็โอเค มันก็ดีค่ะ เป็นทางออกที่ดีมากๆสำหรับคนโสด สิบวันนี้ยังไม่มีใครใครใครใหม่เข้ามานะ โอเคนะคะ เอาใจช่วยนะ ส่วนคนที่มีประเด็น มันเป็นเรื่องราวประเด็นที่จบกันมาแล้วอะค่ะนะคะ จบกันมาแบบมันมีคนอื่นเข้ามาแทรก แล้วมันมีเรื่องการเงินเข้ามาแทรก มันทำได้แต่ต่างคนต่างแอบคิดถึง แต่ไม่มีใครยอมทำอะไรกันเลยนะคะ ต่างคนต่างอยู่กับพื้นที่ตัวเองแล้วก็ move on ด้วยจริงๆด้วยนะคะ ชาววันพฤหัส คลิปนี้ชาววันพฤหัสก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเจอกันในคลิปความรักของราเอ่อของธาตุละนะคะ ราศีธาตุ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ